ค่ะ
มาปิดท้ายข่าวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของภัยแล้งกันบ้าง หลายคนอาจจะตกใจนะครับว่าในขณะนี้เข้าสู่ฤดูฝนแต่ทำไมยังมีภัยแล้งกันอยู่ในพื้นที่ชายแดนนะครับอย่างเช่นเกษตรกรผู้ปลูกอะโวคาโดในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากลงทุนเจาะบ่อบาดาลนะครับวางท่อต่อระบบน้ำหลังฝนทิ้งช่วงครับ นายฉลิมนะครับสุขสอนเกษตรกรหมู่หกบ้านรวมไทยพัฒนาแปดตำบลรวมไทยพัฒนากล่าวว่า ได้ปลูกอะโวคาโดหลากหลายสายพันธุ์กว่าหกร้อยต้นพื้นที่ประมาณยี่สิบไร่โดยเฉพาะพันธุ์พบพระศูนย์แปดเป็นพันธุ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลรวมไทยพัฒนาปลูกมาแล้วห้าปีมีต้นพันธุ์ประมาณสองร้อยสามสิบต้นแต่ละปีจะมีพ่อค้ามารับซื้อเหมาถึงสวนซึ่งปีนี้ที่ผ่านมาพันธุ์พบพระศูนย์แปดได้รับความนิยมนะครับเนื่องจากรสชาติดีนั่นเอง
ค่ะแต่ขณะนี้นะคะก็ประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว ประกอบกับมีโรคเพลี้ยไฟไฟไฟไรแดงค่ะ แล้วก็เชื้อรามารบกวน ถ้าหากน้ำไม่เพียงพอจะทำให้ผลผลิตน้อยกว่าทุกปี จึงต้องใช้รถอีแต๊กนะคะ ขนน้ำมาจากบ้านระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร เพื่อนำน้ำมารดต้นอะโวคาโด ก่อนตัดสินใจเจาะน้ำบาดาล พร้อมวางเครื่องสูบระบบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ โดยปีนี้นะคะ ราคายังดีมาก มีพ่อค้ามาติดต่อซื้อระบบซื้อเหมาสวนในราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทค่ะ